สวัสดีครับผมเหน่งเทลงเรานะครับเมื่อกี้ต้องขอโทษทีนะครับพอดีลูกค้าโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาก็เลย พอดีที่ร้านก็จะอย่างเงี้ย นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะโทรมาสั่งนะครับแค่นี้เราก็ปลื้มแล้วครับก็คงหายากที่จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ธรรมดาแต่ลูกค้าโทรมาสั่งข้ามวัน นะลูกค้าจะโทรมาสั่งว่าวันนี้ขายไหมพรุ่งนี้จะมากินมีการวางแผนล่วงหน้าเพื่อจะมากินร้านเราหรือมาส่งอะไรเงี้ยก็แค่นี้เราก็ดีใจแล้วตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้ <coughs> ทุกที่แย่หมดแต่ผมขายหมดเกือบทุกวัน นะครับแค่นี้เราก็ปลื้มแล้ว นะอ่ะเรามาพูดถึง4ขั้นตอนในการยิงใน EP ที่4นะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่า4ขั้นตอนเนี่ยจริงๆแล้วก็มีคนสอนอย่างตาออสก็เคยอธิบายแล้วนะปาต่อก็เคยอธิบายในเรื่องของการยิง3ขั้นตอนนะครับ นะตาออสก็จะมีบอกไว้แล้วแต่ผมเพิ่มอีกขั้นตอนนึงซึ่งไม่ค่อยมีคนบอกแล้วผมก็ ผมว่ามันขาดหายไปแล้วลองมาทดสอบกับตัวเอง แล้วมันก็เลยพัฒนาเราเพื่อก้าวกระโดด3ขั้นตอนยิงแรก นะครับ3ขั้นตอนยิงแรกคือ1การวางรังกระสุนนะครับเขาก็จะบอกวางไว้ที่ใต้โหนกแก้มขั้นตอนที่2คือมองเส้นเล็งนะฮะให้ตั้งฉากให้เป็นแนวเส้นเดียวกันแบบนี้ ขั้นตอนที่3นะฮะ ดูถ้าเกิดมีศูนย์ก็เอาศูนย์จี้ไปที่เป้าถ้าไม่มีศูนย์ก็มองที่หัวยางจี้ไปที่เป้า ลูกค้ามาแล้วจ้าขอบคุณครับ2ห่อของพี่ก็2ห่อ ของพี่2ห่อเนอะ2ห่อ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะเพิ่มขั้นตอนที่3ถามว่าตรงนั้นก็ถูกต้องทุกอย่าง นะครับ
บะหมี่เกี๊ยวน้ำแดง
แต่ในเรื่องของขั้นตอนของรังกระสุนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีเอา4ขั้นตอนตรงนี้ไปก่อน
คนละครึ่ง
4ขั้นตอนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าไอ้ขั้นตอนของการวางรังกระสุนนะเราเหมาะสมกับตัวเราว่าเราจะวางตรงไหน
คนละครึ่ง <laughs> เออสวยอีกนะ
นะครับ
คนละครึ่ง
โอเค
คนละครึ่ง
ขั้นตอนที่1วางรังกระสุนไว้ที่ โหนกแก้มขั้นตอนที่2คือมองเล่งเล็งแต่ขั้นตอนที่3ที่เขาบอกคือ
เอาเฮียมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อไลฟ์สด
หนังกระติกเหรอ
ตอน ครับ
เป็นม็อบเหรอเป็นหัวหน้าม็อบป่ะเนี่ย
โอ้ยผมว่าอันนี้ sniper ผมแอบยิงอยู่ไม่เห็นเหรอ
แอบยิงแอบยิงทางนี้นะ
<laughs> นะครับแล้วผมเพิ่มขั้นตอนที่3ไปคือขั้นตอนแรก1ขั้นตอนที่2มองเส้นเล็งขั้นตอนที่3ที่ผมจะเพิ่มไปนะครับคือ มองหัวนะตรงนี้ให้ตั้งฉากกับพื้นโลกเอางี้ดีกว่าผมมองตัวนี้ มันกว้างกว่า มองตรงนี้ให้ตั้งฉากกับพื้นโลก แล้วดึงมันลงมา ทีนี้ขั้นตอนที่4ก็คือมองที่เส้นเล็งไปที่เป้า นะครับ ยิง5นัดทดสอบก่อนกับเป้ากระดาษนะฮะไม่ใช่เป้าแขวนนะเอาเป้ากระดาษแล้วขีดเส้นนอนเลยขีดเส้นนอน แล้วดูว่า วิถีกระสุนที่ออกไปอ่ะยิงแบบเนี้ยทำแบบเนี้ย4ขั้นตอนเนี้ยแล้วลูกกระสุนมันไปอยู่ที่เดิมไหมสูงต่ำกว่าที่เดิมนิดหน่อยไหม ถ้าใช่แสดงมาถูกทางแต่ถ้าเกิดยิงไปแล้วมันขึ้นมันลงก็แสดงว่าตรงนี้ไม่เท่ากันซึ่ง ก่อนหน้านั้นไอ้ตัวนี้ที่ผมเคยเล่าว่ายิง10นัดโดนหัวง่าม8นัด นี่ครับหลักฐานอยู่เนี่ยครับ ตรงนี้ ที่ผมลบคมเนี่ย นี่แหละครับเพราะก่อนหน้านั้นพอผมจะยิงเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะงุมเฮ้ยยิงแม่นเว้ยพอวันต่อไปเฮ้ยมุดไปผมก็ไม่รู้นี่ จะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วง่ามตัวนี้มันเป็นง่ามที่หัวง่ามประมาณ 8.2 มิล 8.2 มิล ตัวนี้มันจะเหิน ถ้าผมยิงที่โหนกแก้มเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องทำยังไงให้มันไม่เหินแล้วยิงเข้าเป้าก็เลยต้องบิดข้อมือ พอบิดข้อมือปุ๊บก็เสยนี่เลยครับ8นัดโดน8นัดนะครับ นะฮะซึ่งวิธีการจะปรับง่ามหรืออะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวไงผมจะพูดใน EP ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะถ้าผมมีเวลาสะดวกผมก็จะมาพูดถึงซึ่งมันเป็นหัวใจเลยนะฮะว่าวันนี้ผมก้าวกระโดดขึ้นมาได้นะหลุดพ้นจากไอการที่เราท้อแท้มา5เดือนซึ่งอยากจะเลิกเล่นเลยนะยังไงนะครับ ทีนี้เราก็ขั้นตอนที่บอกไปแล้วนะฮะ วางรังกระสุน1 2มองเส้นเล็ง3ดูที่หัวง่ามให้ตั้งฉากกับพื้นโลก4ดึงจะดึงไปตรงๆก็ได้หรือจะวาดออกไปก็ได้ นะครับแต่ เทคนิคของผมอย่างหนึ่ง ผมจะอย่างนี้ครับ อย่างนี้แล้วกันวางหน่อย เทคนิคคือผมจะไม่กำง่ามแน่น ผมจะจับหลวมๆนะหลวมๆไป ยังไม่จำเป็นกำพอผมเริ่มดึงเมื่อไหร่นะครับผมเริ่มดึงเมื่อไหร่ผมจะเริ่มกำสาเหตุเพราะว่า ถ้าเรากำแน่น นะครับเรากำแน่นเลย มันเบี้ยวเลยแต่ถ้าตรงนี้มันไม่แน่นไอ้เส้นเล็งสองเส้นนี้มันจะดึงหัวง่ามให้ตั้งฉากเองอัตโนมัติ เพราะว่ายางมันตัดเท่ากันถูกไหมครับเมื่อยางตัดเท่ากันปุ๊บมันดึงมันก็จะตั้งฉากอัตโนมัติแล้วผมก็วาดออกไป ผมจะวาดออกไปด้านหน้านะมันก็จะผ่านเป้าแต่ผมไม่แนะนำนะแต่หรือใครจะทำจะผิดจะถูกก็ไม่เป็นไรแต่ผมมองเห็นข้อเสีย บางคนทำอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย แล้วก็อย่างนี้แล้วว่า ตั้งอย่างนี้ คำถามว่าเราจะมองเห็นไหมล่ะว่าหัวง่ามมันตั้งฉากอยู่ตลอดเวลา ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ หัวง่ามตั้งฉากตลอดเวลาให้เราสังเกตอย่างนี้ไอ้ที่ขายเหมือนเป็นด้ามปืนจะเป็นหัวหนังหัวยางหนังสติ๊กที่เขามีแต่หัวแล้วก็ติดกับด้ามเหล็กด้ามสแตนเลสหรืออะไรก็แล้วแต่ รังกระสุนจะมีตัวไกปืนหนีบนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดเวลา แต่ถ้าเรากลับกันปุ๊บก็คืออย่างนี้คือตั้งฉากเห็นไหมครับ เหมือนกันงั้นเขายิง100 นัดก็โดนเป้าเดิม100 นัดถ้าเล็งถูกต้อง แต่มือเรามันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะมันให้ตัวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทำยังไง ที่เราสามารถ 4ขั้นตอนที่ทางออสก็ได้บอกแล้ว1วางรังกระสุนไว้ที่โหนกแก้ม2มองเส้นเล็ง3ที่ผมเพิ่มไปคือมองหัวง่ามให้ตั้งฉากกับพื้นโลก4วาดออกไปเลย มองที่เป้าสุดท้ายมือนิ่งนิ่งเสร็จแล้วปล่อย ถ้าคุณทำได้แค่นี้คุณยิงแล้วพัฒนาขึ้นแต่ตัวช่วยในการพัฒนาซึ่งผมจะมาเปิดเผยตรงนี้แต่ว่าผมอาจจะเป็นคนที่โชคดีกว่าคนอื่น นะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมกลับไปบ้านผมก็ซ้อมหน้ากระจกผมแต่ที่ผมยิงที่ลานเนี่ยอ่ะผมจะให้ดูตรงนี้เลยแล้วกัน ผมกลับหน้ากล่อง แป๊บนึงนะลูกค้ามาพอดีเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
303ค่ะ
ครับ
คนละครึ่งค่ะ
เอาคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เห็นกระจกนี้ไหมครับ กระจก นี่คือกระจกที่สะท้อน ตัวที่ผมยืนอยู่อ่ะเดี๋ยวผมขอกลับกล้องตรงนี้แล้วกัน
ได้ได้ได้
เห็นไหมฮะ ตั้งตรงนี้ด้วย นี่มันก็เตี้ยไปอีกนะ นี่คือตัวช่วยผมนะครับ เราจะเห็นเงานะที่ผมโยกมืออยู่ ผมโยกมืออยู่เห็นไหมผมจะเห็นเงาอยู่ งั้นเวลาที่ผมดึง นะดึงหรือจัดท่าต่างๆก่อนยิงหรืออะไรแล้วแต่ผมจะเซตจากตรงนี้ผมจะตั้งตรงนี้แล้วกันเผื่อจะมองเห็น นะครับ ลักษณะอย่างนี้ผมตั้งปุ๊บเล็งผมวาดไป เห็นไหมครับผมจะจับที่หัวง่ามได้ว่าหัวง่ามเอียงไม่เอียงยังไง อยู่ตลอดเวลา ผมยิงวันหนึ่ง700-800 นัดผมขอกลับกล้องกลับตรงนี้เห็นแล้ว ผมยิงวันละ700-800 นัด ผมฝึกมันก็วันละ700-800 ครั้ง ถ้าเราเริ่มยิงแล้วเฮ้ยมันเริ่มเหินหรือเริ่มมุดหรือเริ่มผิดเพี้ยนจากสิ่งที่เรานั่นแล้วผมก็จะดูกระจกทุกครั้ง นี่คือตัวช่วยผมอาจจะโชคดีคนอื่นนะคนอื่นอาจจะไม่มีนี้หรือเราจะให้คนอื่นมาช่วยดูมันไม่หาคนที่เป็นมายืนดูให้เราไม่ได้งั้นผมก็เลยต้องหาตัวช่วยซึ่งตัวช่วยผมอยู่ข้างหน้าผมพอดี งั้นผมก็เลยโชคดีหน่อยแล้ววันที่ผมยิงแล้วโดนหัวง่าม วันนั้นผมเห็นในกระจกผมทำอย่างนี้ ผมเลยเข้าใจว่าสิ่งที่ผมทำนี้คือผิดธรรมชาติเพราะยางสองเส้นดึงไม่เท่ากัน นะครับ การที่จะให้ได้ผลและความแม่นยำคือมันต้องตรง ใครก็ตามถ้าสอนเฮ้ยอย่างนี้แล้วก็บิดข้อมือไปหน่อยผิด ผมว่าผิด ถ้าคุณอยากจะพัฒนาเร็วจะมีต้องถามว่ามีใครบ้างที่สามารถบิดข้อมืออย่างนี้ ได้เท่ากัน100 ครั้งมันเป็นไปไม่ได้10 ครั้งก็ยังเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าคุณฝึกแบบนี้แล้วให้มันตั้งฉากตลอด นะครับ เพราะยางเนี่ยมันดึงของมันเองอยู่แล้วอัตโนมัติผมจะปล่อยเบาๆนะจับเบาๆพอดึงปุ๊บผมเริ่มกำ มันจะเริ่มดึงฝึกไปบ่อยๆมันจะเริ่มตั้งฉาก ถ้าสังเกตง่ายๆครับเวลาเรายิงไปดูว่ามันได้ผลไหมลูกแรกที่ปล่อยไปถ้าเราทำถูกท่าทุกอย่าง4ขั้นตอน แล้วหัวง่ามตั้งฉากเมื่อไหร่ นะครับ กระสุนจะโดนเป้าหรือไม่ห่างจากเป้าแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง นะครับแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเท่าที่ผมสังเกตมาณวันนี้นะเท่าที่ผมลองฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆณวันนี้ผมยิง10เซนเป้าที่เห็น ตรงนั้นไปดูเป้ากัน ไม่10เซนครับระยะ10เมตร10เมตรเป้าที่เห็นที่ผมฝึกซ้อมของผมเองนะครับ เห็นไหมครับขอกลับกล้องแล้วกัน เป้าที่เห็นเนี่ยคือเป้า1เซนนะฮะ ที่ผมฝึกทุกวันนี้คือผมฝึกอย่างเงี้ย นะครับ1เซน2เซน3เซน นะครับ4เซน1เซน1เซน แล้วก็สุดท้ายคือ5เซนผมก็จะยิงไล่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 แล้วกลับวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย นะครับอันนี้คือความสุขนะครับผมไม่ต้องไปแข่งกับใครมาก
เขาบอกมันหวานดี
อันนี้คือความสุข
ที่ลงมาเจอเฮียบอกขอน้ำหมูแดงเยอะหน่อย
อ๋อใส่ในถุงไปแล้ว
เหรอ รวมมาเลย
อ่ะ
รวมมาเลยถุงเดียว
รวมไปเลยฮะถุงเบลเลอร์เลย
อ๋อ
นั่นเยอะเลยนั่นน่ะ
เห็นทุกทีจะแยกให้เป็นถุงๆไง
อ๋อเปล่า
น้องก็ชอบกินเยอะ
เขายังไม่พอเลย
ผมใส่ถุงนั่นถุงใหญ่เลยใส่ให้เลย
เหรอเพราะทุกทีเนี่ยเขาจะใส่อย่างนี้ให้หนึ่งห่อหนึ่งถุงเนี่ย
นี่ อ๋อ
ๆแต่พี่ดูแล้วนะว่ามันเยอะ
เห็นแล้วแต่ว่าไม่น่าพอลูกชาย
น้องก็กินเยอะ
โอเค
เขาชอบมันหวาน
ได้ครับ อร่อยเราก็ดีใจแล้วครับ
พ่อน้องชอบขอเยอะๆ
อร่อยก็ดีใจแล้วไม่หวง
ครับครับ
โอเค
นี่กี่คนคะเนี่ยสามถุง
เดี๋ยวไงก็
สามถุงสามคน
ใน EP หน้า
สามคนชอบทั้งหมดเลยนะ
ใช่
ผมจะมาบอกแง่ดีของการใช้หัวง่ามกว้างอย่างไง
ไม่พอแล้วพอแล้วถ้าถุงนั้นก็พอแล้วพี่
ทำไมผมถึงชอบ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว การ
ขอบคุณครับ
คนที่ไม่มีง่ามหัวปรับ นะฮะแต่ว่ามีง่ามแบบนี้มันก็คือง่ามหัวปรับ หรืออีกอันหนึ่งก็คือ เราจะรู้ว่าเราต้องใช้ขอโทษที่มองไม่เห็น นะฮะ ใน EP หน้าผมจะบอกว่า เราเหมาะสมกับท่ายิงที่รังกระสุนอยู่ตรงโหนกแก้มเนี่ยสมมติตรงโหนกแก้มนะ เราตัวเราเองอ่ะจะเหมาะสมกับการใช้หัวง่ามที่มีความกว้างเท่าไหร่ การที่เราจะยิง มุมปากเราต้องใช้หัวง่ามที่เท่าไหร่ นะครับแล้วยิงแล้ว กระสุนที่ออกไปจะอยู่ในแนวนอนเนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอไหมไม่ใช่กระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดขึ้นกระโดดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับใน EP หน้านะฮะแล้วบางคนบอกอ้าวอย่างนี้ฉันต้อง มีง่ามปรับหัวอย่างนี้เลยทุกคนไม่จำเป็น เพราะง่ามแบบนี้ก็คือง่ามปรับหัวดีๆนี่เอง นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้หรือใครอยากจะเปลี่ยนก็แล้วแต่นะฮะแต่ตัวเนี้ยก็สามารถทำให้เป็นง่ามปรับหัวได้เหมือนกัน นะฮะทำให้เป็นง่ามปรับหัวซึ่งมีความกว้างเหมือนกันแต่ ดูเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วมันก็คือใช้ยางตัวเดิมนะแต่ว่าสามารถทำได้เหมือนกัน นะคุณสามารถยิงมุมปากได้เหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับยังไงถ้าวิดีโอนี้ออกไป มีขัดช่วงเวลาบ้างอะไรลูกค้ามานะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมมีการไลฟ์สดผมไม่ได้ทำวิดีโอแล้วต้องเอา เทคเอาอะไรที่ดีที่สุดมาใส่เหมือนกับเวลาที่ผมไลฟ์สดแล้วผมก็จะยิงให้เห็นเลยว่ายิงสดๆมันเป็นแบบเนี้ยนะครับผมไม่ได้เอาของที่ดีที่สุดแล้วมาโชว์หรือโอ้อวดเอาจากประสบการณ์ตรงมาเผยแพร่ <coughs> ถ้า ต้องการจะเสริมแต่งหรือเพิ่มเติมยังไงนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับถูกใจอย่างเดียวบางทีไม่รู้เราก็ไม่รู้จะพัฒนาต่อได้ยังไงนะฮะเราอยากให้คนใหม่ๆนะครับ เล่นให้เป็น นะ ก็ต้องบอกเสมอผมบอกเสมอว่า ผมนึกถึงวันแรกที่ผมยิงไม่โดนอะไรเลย ยิงยังไม่รู้เลยลูกอยู่ไหนแต่วันนี้เรายิงโดนเป้า มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแค่นี้คือกำไรแล้วครับนะอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับขอบคุณครับสำหรับที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม <coughs> สวัสดีครับ พี่เจมส์ <laughs> สวัสดีครับ ผมชอบง่าม TDF นะแต่ของผมสั่งทำไปแล้วจะกว้างมากเลย12 เซน นะเดี๋ยวรอชมนะครับ